คือผมเห็นด้วยกับการทำงานของคุณปฐวีนะที่ผ่านมา แต่ณเวลานี้เนี่ยบริษัท พี ดี ต้องการการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะก้าวเดินหน้าต่อไป ผมมีความเห็นว่าคนที่เหมาะสมที่สุด ที่จะพาเราก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ ในฐานะ ซี อี โอ คนใหม่ คือคุณชาคริต
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับท่าน ผมสัญญานะครับว่าผมจะตั้งใจทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อบริษัทแล้วก็เพื่อทุกสิ่งที่คุณปฐวีสร้างขึ้นมา
ขอบคุณในความตั้งใจนะครับคุณชาคริต แต่ผมคิดว่ายังมี ซี อี โอ อีกคน ที่เหมาะสมจะรักษาซึ่งทุกสิ่งที่ผมได้สร้างมา
จะมีใครที่สามารถทำได้หรอครับ
ผมเองครับ
เจ้าน้ำ
ผมขอเสนอตัวเลือกที่เหมาะสมกับบริษัท พี ดี และผมขอใช้หุ้นทั้งหมดที่ผมมีสนับสนุนคุณอโปเป็น ซี อี โอ คนต่อไป ผมเชื่อว่าผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่จะเห็นด้วยกับทางเลือกนี้นะครับ
น้ำ ทำอะไรทำไมไม่ปรึกษากันก่อน
แล้วพี่มาหาผมมีธุระอะไรอะ
ฉันอยากให้แกมาเป็น ซี อี โอ แทนฉัน ตอนนี้ไม่มีใครเหมาะสมเท่าแกอีกแล้ว
พี่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบยุ่งเรื่องงานบริษัท ยิ่งเรื่องการเมืองนี่ยิ่งไม่เอาเลย คราวแล้วผมก็ช่วยพี่ไปเยอะแล้วนะ น่าจะพอแล้วมั้ง
มันไม่ใช่แค่การช่วยพี่หรือบริษัท แต่เพื่อตัวแกเองด้วย แกอาจจะไม่แคร์ที่บริษัทถูกขาย แต่การถูกยึดไปต่อหน้าต่อตา มันไม่เหมือนกันนะแกจะยอมแพ้แล้วไม่ทำอะไรเลยก็ได้ แต่แกแน่ใจนะ ว่าแกจะไม่เสียใจทีหลัง